วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดิน 2 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวา ที่มีสระน้ำแล้วอยู่ใกล้บัวขาววิลเลจที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จากถนนหลักชุมชนเข้ามาแค่ประมาณ 100 เมตรนะครับแล้วตัวที่ดินก็ยังติดกับลำเหมืองสาธารณะนะครับเหมาะสำหรับทำบ้านพักหรือว่าจะเลี้ยงปลาก็ได้นะครับเพราะว่าตัวสระน้ำนี่มีน้ำตลอดทั้งปีและเนื้อที่ก็เยอะกว้างบรรยากาศก็ดี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆ location จากที่ดินแปลงนี้นะครับไปสถานที่สำคัญต่างๆนะครับอย่างไปบัวขาววิลเลจแค่ 1 กิโลเมตรไปโรงเรียนประมาณ 3 กิโลเมตรไปวัดบ้านเด่นแค่ 8 กิโลเมตรนะครับไปโรงพยาบาลแม่แตง 15 กิโลเมตรไปที่ว่าการอำเภอแม่แตง 15 กิโลเมตรไปปางช้างแม่แตง 24 กิโลเมตรแล้วไปดอยหลวงเชียงดาวแค่ประมาณ 36 กิโลเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ห่างจากตัวชุมชนนะครับผมเป็นพื้นที่ส่วนตัวเงียบสงบเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัย หรือใครที่อยากจะลงทุนกับที่ดินแปลงนี้จะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตก็เหมาะครับผมเพราะว่ามีทั้งน้ำถนนแล้วยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกและเข้าตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ไม่นานนะครับประมาณ 40 นาที ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ